นี่ ไอ้บ้าเล่ร่อน ฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่ามาแถวนี้อีกนี่แกไม่กลัวหมาในกรงฉันเลยหรือไงฮะ น้ำเต้าหู้มีจ้าหวานหวานหอมหอมๆเลยจ้า น้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพนะคะ สุขภาพใครไม่รู้ น้ำเต้าหู้มีจ้า นี่ ไอ้เล่ร่อน แกมาค้นขยะอะไรตรงนี้เนี่ยฮะดูสิเนี่ยค้นจนลูกค้าฉันหายหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันขอเก็บขวดพลาสติกแป๊บเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันไปแล้วจ้ะ
ไม่ได้ มันเกะกะหน้าร้านฉัน แกรีบไปเลยนะถ้าแกไม่ไปเนี่ยฉันจะปล่อยหมาในกรงเนี่ยมากัดแกเอาไหมล่ะ
เออจ้าจ้าฉันไปก็ได้จ้ะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะ
อ๋อรีบไปเลยนะแล้วพรุ่งนี้อย่าให้ฉันเห็นอีกล่ะไม่งั้นแกเจอดีแน่
จ้ะ
เหม็นก็เหม็นคุยออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้ น้ำเต้าหู้มิจ้า ร้อนๆเลยจ้าน้ำเต้าหู้จ้า
อ้าวหนูม่อนหนูจะไปไหนแต่เช้าเหรอลูก ไหนมาหาแม่หน่อยสิ มามามานั่งกับแม่ตรงนี้หน่อยไม่ค่อยเจอหน้าเจอตากันเลยแต่ละวันเนี่ย อืมแล้วนี่ลูกก็จะไปทำงานแต่เช้าอีกเหรอ แล้วหนูไม่ได้พักผ่อนเต็มที่มากี่วันแล้วลูก เมื่อคืนก็กลับดึกแล้วจะไหวไหมเนี่ย
ก็ทำไงได้อะคะแม่ ช่วงเนี้ยหุ้นที่บริษัทกำลังขึ้นด้วย หนูก็ต้องเข้าประชุมทุกวัน แล้วอีกอย่างเลขาหนูก็เพิ่งลาออกไปอะแม่ ไม่รู้ว่าคุณเบนเขาหาเลขาให้ได้หรือยัง
โอ้โหแบบนี้กิจการของหนูก็ยิ่งแต่เจริญเติบโตขึ้นสิลูก ว่าแต่หนูมีเวลาได้แวะไปดูร้านกาแฟของหนูบ้างหรือยัง ป่านนี้มันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนาะ
เอาจริงๆนะคะแม่ หนูไม่ได้แวะเข้าไปเลยอะ ให้แต่พนักงานรายงานยอดให้ทุกวันเลย หรือว่าหนูจะปิดดีอะคะแม่
ปิด จะปิดเลยเหรอลูกแม่ว่าอย่าปิดเลยถ้ามันยังพอทำรายได้ให้เราอยู่อะ ไม่ต้องปิดหรอกเอางี้ไหมล่ะ เดี๋ยวแม่เป็นธุระเข้าไปดูแลจัดการให้ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวแม่จะบอกลูกม่อนเลย
จริงเหรอคะแม่ ขอบคุณแม่มากนะคะ
ว่าแต่ว่าเราไม่ทานอะไรก่อนไปทำงานเหรอเดี๋ยวมันจะหิวระหว่างทำงานนะลูก
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่เดี๋ยวหนูไปดูหน้าบริษัทเอาก็ได้ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ
ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะลูกดูแลสุขภาพด้วย
ค่ะแม่
แม่เป็นห่วงนะรักนะ ลูกคนนี้เนี่ย ทำแต่งานจริงๆเลย
เอ๊ะนั่นร้านอะไรน่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ที่เราชอบกิน เข้าไปดูดีกว่า
สวัสดีจ้า น้ำเต้าหู้ไหมจ้า ร้อนๆเลยนะจ้า น้ำเต้าหู้สิบบาทสิบบาทจ้า
อุ้ยน้ำเต้าหู้จริงๆด้วยอ่ะ เออแม่ค้าจ๊ะ ขายถุงเท่าไหร่อ่ะจ๊ะ
สิบบาทจ้ะ
เอาให้ฉันถุงหนึ่งจ้ะ
ได้เลย ถุงเดียวเหรอจ๊ะ
ถุงเดียวละจ้ะฉันอยู่คนเดียว
นี่จ้ะสิบบาท
อ่ามีแต่แบงค์พันนะจ๊ะพี่ ได้ไหม มีทอนไหมจ๊ะ
ซื้อสิบบาทแต่จ่ายแบงค์พันเนี่ยนะฉันไม่มีทอนหรอก
คือฉันขอโทษจริงๆอะจ๊ะพี่ มันไม่มีจริงๆอะจ๊ะมันมีแต่แบงค์พันอะ
นี่ถ้าจะมาอวดรวยแถวนี้เนี่ยนะก็ไปไกลๆเลยไป แล้วก็หาตังค์มาจ่ายค่าน้ำเต้าหู้ฉันด้วยนะสิบบาทเพราะว่าร้านฉันเนี่ย ขายแล้วไม่รับคืน
ขอโทษจริงๆจ้ะพี่คือมันไม่มีเลยอะ ฉันหาแล้วอะพี่
นี่ครับสิบบาท
เออนี่ให้ฉันเหรอ
นี่ ไอ้บ้าเล่ร่อน ฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่ามาแถวนี้อีกนี่แกไม่กลัวหมาในกรงฉันเลยหรือไงฮะ
เออเราไปเถอะจ้ะฉันให้
คือฉันเกรงใจอ่ะ เธอให้ฉันแล้วเธอจะกินอะไรล่ะ
งั้นผมเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ
อ๋อคุณคะ คุณ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
อี นี่เงินนี่บ้าเล่ร่อนเหรอเนี่ย สกปรกอ่ะฉันคงต้องเอาไปฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ อ่ะนี่เอาไป ได้แล้วก็ออกไปได้แล้วเกะกะหน้าร้านฉัน
จ้ะ
โอ้ยทำเป็นอวดรวยซื้อสิบบาทจ่ายแบงค์พันบ้าหรือเปล่า บัตรเครดิตบัตรเครดิตอะไรฉันไม่รู้จัก
คุณเบนคะ เข้ามาที่ห้องฉันหน่อยค่ะ เชิญค่ะ
ครับคุณม่อน
คือ เรื่องเลขาม่อนนะคะ มีคนมาสมัครบ้างหรือยังคะ
อืมก็มีคนมาสัมภาษณ์นะครับแต่ผมยังไม่ถูกใจเลยครับ เด็กแต่ละคนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยก็ไม่มีประสบการณ์เลย ผมอยากจะได้คนที่เคยทำงานมาแล้วเนี่ยมาทำงานกับคุณม่อนนะครับ จะได้เริ่มงานได้เลย
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ คือฉันพอจะมีอยู่คนหนึ่งอะค่ะ
ใช่แล้วครับ
ก็ยังไม่แน่ใจอะค่ะ อยากจะลองพิสูจน์เขาอีกรอบหนึ่ง พรุ่งนี้คุณเวนไปกับม่อนนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ ไปทำงานต่อเถอะค่ะ
ครับ
น้ำเต้าหู้ไหมจ้าสิบบาทสิบบาทจ้า น้ำเต้าหู้ร้อนๆเลยจ้า อู้น้ำเดือดเลย น้ำเต้าหู้ไหมจ้า
สวัสดีครับผมขอซื้อน้ำเต้าหู้สองถุงนะครับ
สองถุงเนาะ นี่จ้ะยี่สิบบาท
นี่ครับยี่สิบบาท ขอบคุณครับ
เออ คุณครับคุณครับ คุณทำเงินหล่นครับ เงินคุณครับ
จริงด้วย ขอบคุณมากนะครับ
นี่ไอเล่ร่อนทำเป็นคนดีมีน้ำใจตัวเองนะไม่มีจะกินอยู่แล้วไปออกไปเลยไปไปไหนก็ไปเลย
หยุดก่อนค่ะ
เขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์จริงๆครับคุณม่อน
ใช่ค่ะ ถึงเขาจะเป็นคนเร่ร่อนเนี่ย แต่เขาก็รู้เรื่องทุกอย่าง แค่ภายนอกเขาดูสกปรกแค่นั้นเอง
นี่มีอะไรกันล่ะครับ
คือผู้หญิงคนที่คุณเคยช่วยซื้อน้ำเต้าหู้ในวันนั้นนะครับ เขาคือประธานบริษัทลิขิตกรรมครับ และคุณม่อนเนี่ย ก็อยากจะมาตอบแทนคุณ
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยครับ ผมยินดีช่วยครับ คนเราเนี่ยเกิดมาเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย เราก็ต้องช่วยกันซึ่งกันและกันนะครับ
ใจคุณเนี่ยช่างงดงามจริงๆนะคะ ฉันอยากได้คุณไปร่วมงานด้วย
ทำงานเหรอคะ นี่มันเป็นแค่คนเล่ร่อน มันจะทำอะไรได้ล่ะคะ ความรู้มันก็ไม่มีอ่ะ ฉันว่าเอาฉันไปแทนดีกว่าค่ะ
มันแทนกันไม่ได้หรอกค่ะ คุณกับเขาเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้จริงๆ
คือคุณม่อนเนี่ยเขาอยากจะให้คุณเนี่ยไปเป็นเลขาของเธอ แล้วก็จะให้เงินเดือนคุณเดือนละสามหมื่น พร้อมคอนโดและรถยนต์หนึ่งคัน คุณสนใจไหมครับ
เออสนใจครับ ขอบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยครับ เจ้านาย
ไอ้เล่ร่อน แกได้ทำงานเงินเดือนสูงขนาดนี้เลยเหรอ ความรู้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
คือ คนเราอ่ะมันสามารถพัฒนากันได้ค่ะ ขอเพียงเขาเนี่ยขยัน ซื่อสัตย์แล้วก็อดทน อ๋อไปกันเถอะค่ะ
ครับ เดี๋ยวคนมีการศึกษาแบบคุณเนี่ย ขายน้ำเต้าหู้ไปนะครับ
สามหมื่นเลยเหรอวะ
ผมให้นะครับ
นี่ไอ้เล่ร่อน แกลืมมาซื้อน้ำเต้าหู้ฉันด้วยนะ